สวัสดีค่ะ พี่เซอีเตอร์เกมเมอร์ค่ะ คลิปนี้พี่จะมาสอนวิธีการได้รับใบ D I Y King tut mask หรือใบคราฟหน้ากากฟาโรห์ตุตันคาเมน และวิธีการหกล้มในเกม เพื่อเรียกร้องความสนใจจากน้องๆภายในเกาะของเรา การจะได้รับใบ D I Y King tut mask หรือใบคราฟหน้ากากฟาโรห์ตุตันคาเมนนั้น เราจำเป็นจะต้องอัปเดต patch เกมของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาก่อนนะคะ เพราะใบ D I Y นี้มาในการอัปเดต patch นี้ค่ะ เมื่อเราอัปเดต patch เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการทุบหินจนกว่าจะ drop ก้อนทองค่ะ โดยจะทุบหินบนเกาะของเราเอง หรือจะบินไปทุบหินบนเกาะร้างก็ได้ค่ะ พอเราทุบหินจน drop ก้อนทองมาแล้ว ก็จะสามารถเรียนรู้วิธีการ craft หน้ากากฟาโรห์ตุตันคาเมนได้เองทันทีค่ะ ข้อควรระวังคือ อย่าทานผลไม้มาก่อนทุบหินนะคะ ไม่งั้นหินจะแตกทันทีค่ะ หากทานผลไม้มา ให้เข้าห้องน้ำก่อนมาทุบหินนะคะ สักป้าบให้ลืมออกไหมเลมอน อยากเก็บของเดินกลับบ้านเลยครับโดยเจ้าหน้ากากฟาโรห์นี้จำเป็นจะต้องใช้ทองห้าก้อนต่อการคราฟหนึ่งใบค่ะ ส่วนพี่คราฟเยอะหน่อยเพราะพี่จะเอาไปแจกเด็กๆในเกาะกันเนาะคราฟเสร็จแล้วก็เอามาใส่กันเลยจ้า โดยความสามารถพิเศษของไอเทมชิ้นนี้ก็คือ เมื่อเราใส่แล้ววิ่ง ก็จะทำให้เราสามารถหกล้มได้นั่นเอง และก็ถึงเวลาแกล้งเด็กกันแล้ว นอกจากเจ้าหน้ากากฟาโรห์แล้วก็มีเจ้าลูกโป่งนี่แหละค่ะที่สามารถทำให้เราหกล้มได้เช่นกัน แต่ว่าจะหกล้มยากกว่าเจ้าหน้ากากฟาโรห์นะคะ แล้วเมื่อหกล้มแล้วก็จะทำให้เราสูญเสียไอเทมลูกโป่งไปในทันทีค่ะ แต่ถ้าน้องๆไม่ได้กำลังมองตอนที่เรากำลังล้มนะคะ เราก็จะไม่ได้รับปฏิกิริยาตอบกลับใดๆเลยค่ะ และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการหาใบคราฟและวิธีการหกล้ม เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มสีสันให้เกมกันเลยทีเดียว และพี่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นมือใหม่หรือคนที่กำลังเล่นเกม Animal Crossing อยู่นะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย